สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมถ่ายไปนะครับรีวิวไปเครื่องเป่านะครับผมคือกินเบียร์ไป3ขวด4ขวดนะครับผมเป่าได้แค่48นะครับผมเดี๋ยวยังไงเราจะมาผ่าดูนะครับว่า มันมีปัญหาที่ตรงไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ว่า กินเบียร์ 3-4 ขวดแล้วจะขึ้นแค่48นะครับผมโอเคครับเราลองแกะดูนะครับเพราะว่ามัน ขึ้นนิดเดียวเองนะครับผมเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะขึ้น48นะครับ QC ผ่านมีน็อตไหมครับไม่แน่ใจแล้วแกะดูก่อนนะครับมีทิกเกอร์ก็แกะดูก่อนนะครับเผื่อมีน็อต นะครับ มีน็อตนะครับผม น่าจะกี่ตัวครับตรงนี้มีไหมครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจก็แกะดูก่อนก็ได้ครับ อ๋อไม่มีนะครับผม โอเคครับแปะเกินก็ไม่เหมือนเดิมครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับ แกะดูนะครับ มีตัวเดียวนะครับเดี๋ยวลองแกะดูครับกรีด เล็บผมแข็งนะครับผมเมื่อก่อนซ่อมมือถือนะ ปักไม่ออกนะครับผมโอ้แน่นครับโอ้ต้องใช้ปิกนะครับผม ใช้ปิกงัดนะครับ ค่อยๆแซะไปค่อยๆกรีดไปนะครับผม ถ้าออกล็อกหนึ่งมันก็จะง่ายนะครับผม หรือหักสักป๊อกหนึ่งก็จะหักก็จะง่ายแล้วนะครับ นี่ครับแน่นโอ้โห แน่นจริงครับเดี๋ยวลองฝั่ง ทางแจ็คชาร์จดูนะครับ อ๋อฝั่งหัวจะง่ายนะครับผม ฝั่งล่างแข็งนะครับ นี่แกะตรงหัวก่อนนะครับ โอเคครับเรามาดูกันครับโอ้เป็นแผงวงจรนะครับผม ผมว่าไม่น่าจะเป่าแอลกอฮอล์ครับเหมือนจะ วัดแรงลมหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนครับ อ๋อ เป็นตัวกรองนะครับผม จูนได้ไหมครับไม่แน่ใจนะครับผมเป็น buzzer นะครับ ตัวนี้เป็น buzzer ก็ไม่มีอะไรครับ เป่าปกติเลยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูก็ได้ครับ ขึ้นแค่40นี่ผมกินเบียร์ เดี๋ยวลองกินก่อนสักแก้วหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ทดสอบครับ กว่าจะทดสอบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวลองสักแก้วก่อนนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องซื้อมาลองอีกนะครับผม จนกว่ามันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่า แบบไหนดีครับ ลองเป่าใส่ตรงๆเลยดูก่อนนะครับผมเป่าใส่แบบนี้เลยนะครับ มาเปิดเครื่องครับ กดค้างนะครับผมแล้วรอให้มัน เป็นศูนย์ก่อนนะครับผมนี่ให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยเป่า เดี๋ยวผมจะเป่าใส่ตะแกรงเลยนะครับเป่าแบบตรงๆเลยนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าครับ นี่ลองเลยครับ ตีแล้วรอนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับ 0.00 นี่ครับไม่ขึ้นเลยนะครับผม น่าแปลกใจนะครับ อยากให้มันขึ้นนะครับทำไมจะให้มันขึ้น เป็นที่อะไรไม่ทราบ แต่ติดนี่คือดับนะครับผมแล้วเราก็เปิดใหม่ครับเดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองเป่ายาวๆดูครับเมื่อกี้เป่าสั้นไปนะครับผม โอเค ติดแล้วนะครับรอดู เป็นไปไม่ได้ครับเพิ่งกินไป1แก้วนะครับผม ไม่ขึ้นเลยนะครับ สงสัยต้องลองอีก1แก้วนะครับผมเดี๋ยวลองดู ลองประกอบคืนก่อนนะครับ วิธีประกอบขีดตรงนี้นะครับนี่เพื่อถูกต้องนะครับ แล้วเราก็กดใส่ไปคืนเดี๋ยวลองใส่แบบเดิมดูนะครับ ผมจะเฉียงๆนิดนึงนะครับเพื่อ ประกอบเหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าครับผมจะเอียงๆไปหาตัวหลอดนิดนึงนะครับอ๋อยังไม่ได้ยกเบียร์อีกแก้วนึงนะครับเดี๋ยวลองดูลองเป่าแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ขึ้น 0.2 นะครับผม ขึ้นมา 0.2 ขึ้นมาแค่ 2 นะครับผมทำไงจะขึ้นให้เยอะๆครับ ทำยังไงดีครับเพราะว่า เดี๋ยวลอง modify ดูนะครับเพราะว่า อยากให้มันขึ้นเยอะๆนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะลองปาดตัวนี้ใส่ดูนะครับว่ามันจะ เพราะว่ามันเบาเกินนะครับผมเดี๋ยวเราปาด อ้อมเลยนะครับ นี่ครับเราจะปิดอ้อมเลยนะครับ ใหญ่ไปนะครับ โอเคครับตัวนี้จะ เป็นตัวป้องกันลมออกนะครับผมเดี๋ยวเรา พันเข้าไปเลยนะครับดูซิจะ work ไหมครับรู้สึกลมมันออก บางทีเราเป่าไม่แรงนะครับผมเดี๋ยวเรา แกะสีแดงออกไปเลยนะครับ เอาใหม่สีแดงดึงไม่ออกนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เลยนะครับ เครื่องเป่าไม่รู้ของคนอื่นเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าของผมไม่ขึ้นเลยนะครับ กินเบียร์ไป 4-5 ขวดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผม นี่ครับจะลองใหม่ครับ ถ้าคนเคยโดนเป่าจะรู้ดีนะครับ ว่ามันขึ้นหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเดี๋ยวลอง โอเคยัดเข้าไปใหม่ครับผม อ๋อมันต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูล็อกก่อนนะครับอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้นะครับ เราจะใส่แบบนี้นะครับใส่อย่างนี้เข้าไป อ๋อแน่นเลยนะครับทีนี้ครับแน่นแล้วนะครับ แน่นเปี้ย โอเคครับผมโหตึงตึ๊บเลยครับ เดี๋ยวเราลองเป่าดูนะครับ รอบนี้น่าจะชัวร์นะครับเดี๋ยว ยกอีกหนึ่งแก้วนะครับผม จัดไปครับ ไปอีกหนึ่งแก้วครับเป็นการทดสอบนะครับผม แก้วที่3แล้วครับ ไปกันครับ ลุย สูงไหมครับ15นะครับผม15ก็เริ่มจะขึ้นนะครับผมก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ15ก็โอเคครับเดี๋ยวลอง ยัดเข้าไปอีก ผมว่าลมมันรั่วนะครับผมเดี๋ยวเรา15ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ดูวงจรก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ มีปุ่มรีเซ็ตแต่ไม่มีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้ก็ถือว่าขึ้นเยอะนะครับผม ขอลองอีกรอบนึงแล้วประกอบ ใครจะลองซื้อก็ลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ ว้ายเหนื่อยแล้วครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับ15เหมือนเดิมนะครับผม15เหมือนเดิม เอาไงดีครับ อยากให้มันขึ้นเยอะๆนะครับผมแต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เราแปะรอบนอกอีกนะครับผม กันลมออกอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ แบบไหนดีครับเดี๋ยว เอารอบนอกอีกครับ เดี๋ยวให้ลมมันรั่วได้นะครับผมเดี๋ยวลองแปะ เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ฉีกมาอีกครับ ให้ลมมันรั่วน้อยที่สุดนะครับผมที่ผมแปะนะครับ เอาครับ ยัดเข้าไปครับทีนี้ครับ ยัดไม่ได้ก็ โอ้ยแน่นเปี้ยนะครับทีนี้ครับ โอเคผมจะประกอบเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามันทำได้แค่นี้นะครับผม ไม่ซ่อมแล้วครับได้แค่นี้ครับ ถือว่าที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับ ขวดที่2ครับจัดไปครับอีก1แก้วนะครับผม โอเคครับลองกันครับคลิปนี้สนุกนะครับผมทำเพื่อความสนุก โหใจแทบขาด24ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราน่าจะขึ้นน่าจะเป็นที่พอใจแล้วนะครับผม เพราะว่าผมกินไปหนึ่งขวดแล้วนะครับปกติกระป๋องนึงก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับผมว่านะครับ ไม่น่าจะมันไม่น่าที่จะไม่ขึ้นนะครับ ปรากฏว่าถอดน็อต น็อตมี2ตัวนะครับผมโอ้โทษทีครับตัวนี้แกะหลุดมาเลยนะครับมี2ตัวนะครับมีด้านล่างอีก1ตัวนะครับผมต้องขออภัยครับ โอ้ถึงว่าแกะไม่ออกนะครับผม บ้าบอ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ จัดไปอีก1แก้วนะครับผม มาลองกันครับทีนี้ครับใครจะซื้อมาลองก็ลองได้นะครับแต่ว่าต้องอุปกรณ์ก็จะมีเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็อุปกรณ์ก็คือเป็นแอลกอฮอล์นะครับเป็นเบียร์ก็ได้หรือเป็นเหล้าก็ได้นะครับผม ซื้อมาลองทำดูนะครับลองมาทดสอบดูครับว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับนี่ผมซื้อมาลองยกครับผม โอ้มันติดไวไปนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เร็วไปนะครับผม24เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับเครื่องต้องดับก่อนนะครับผม โอเคครับเปิดเครื่องครับผม ต่อไปเราก็จะยกนะครับผมอีก1แก้วนะครับ คลิปนี้สนุกครับผม ยกไปแล้วนะครับ เป่าครับ เอาไป ลดนะครับผม ไม่ขึ้นนะครับผม มาครับเดี๋ยว ลองมาแกะตัวนี้ออกดูนะครับตะแกรง ลองแกะตะแกรงออกเลยนะครับ แผ่นกรองนะครับ ออกไหมเนี่ยไม่ออก โห ต้อง ไปหาใส่แว่นนี้กูพังคือพังนะครับผม เอาตะแกรงออกนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่ขึ้นเนี่ยเดะมันต้อง โอเคบางทีมันอาจจะบัง อาจจะไป บังลมแอลกอฮอล์นะครับผมนี่ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีตัวอะไรเลย โอเคพังแล้ววัวอยู่ฝั่งนี้ครับผมประกอบเข้าไปคืนนะครับ ยัดเข้าไปนะครับใส่ลูกยางเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ มา รอบนี้ก็คือจบแล้วครับ ใส่น็อตไปเลยนะครับผม ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ก็ต้องซื้ออีกรุ่นหนึ่งมาลองนะครับผม ถ้ารุ่นนี้ไม่ขึ้นก็เจอกันใหม่ EP 2นะครับซื้อเบียร์มากินอีกทีนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลองกันครับ ไปครับอีกหนึ่งแก้ว เปิดเครื่อง นี่ต่อวันที่2แล้วเนี่ย วันที่2แล้วนะครับ วันแรกยังไม่ได้ปิดคลิปนะครับผม ไปอีกหนึ่งแก้วอยู่ที่เอาตะแกรงออก นี่ตะแกรงนะครับผม ปี๊ดไหมครับ39ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ กี่แก้วเบียร์ขวดนึงแล้วโอ้ยจริงๆมันขวดนึงมันต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะ อีกแก้วก็ได้ครับ เดี๋ยวกูซื้อมาเพิ่มเพราะว่ากูกินเยอะ พอกูทดสอบ กู ทดสอบเครื่องเป่า ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรุ่นใหม่มาอีกนะครับผมเดี๋ยวจะทดสอบในการดื่มเบียร์อีกนะครับ เดี๋ยวคุยใหม่อ้าวลองครับผม40มาไหม อ๋อยังไม่ได้ยกโอ้ยลืมยก18สัตว์เอ้ยเห็นไหม มันไม่ขึ้นไง
อะไรเฮียเขามีอะไรกัน
18นะครับมันต้องยกก่อนเป่านะครับผม โอเคเดี๋ยวไง ลองอีกสักรอบนึงนะครับผม ไม่ขึ้นนะครับผมขึ้น18เองนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับโอเคครับเดี๋ยว เบียร์เต็มแก้วนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับ เมาแล้วครับ เอา50ยกแล้วครับ หมดแก้วนะครับผม โอเคเป่าครับ ถึง 30ไหมครับผม 55 นะครับผม โอเคครับสรุปว่าขึ้นนะครับผม เอาตะแกรงออกนะครับ สงสัยจะต้องลองอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมราคาประมาณ200กว่าบาทเหมือนกันนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ